ค่าแรงขึ้น
น่ะ
ก็คือก็ทั้งสองเลยได้ไหมอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ของก็แพงค่าแรงก็น้อย
อืม
โบนัส
โบนัส
ก็ชอบเงินอ่ะ
จบจบไปชอบเงิน
ชอบเงินให้มันจบจบไป
ตอบยากเนาะอยากได้ทั้งสองอันเลยอะ
ใช่
อยากได้ทั้งสองอันเลยอยากถ้าอย่างเดียวจริงๆ
ใช่ใช่ถ้าอย่างเดียวก็เงินสดไง
ก็ต้องเงิน อือหือ
โอ้ยขอหน้าใหม่บ้างได้ไหม
ขอขอหน้าใหม่แบบคนรุ่นใหม่ได้ไหมคะ อืม
ก็อยากดูการเปลี่ยนแปลงอ่ะคนเดิมๆมันก็เหมือนเดิมๆ
ใช่อยากเห็น เอา
กำไรกำไรใจกำไรกำไร กำไร
กำลังใจก็ดีนะ
ใช่
ถ้าเราไม่มีกำลังใจในการทำงาน
อ่ะได้สองอย่างเลย
ได้สองอย่าง
โลภมาก
ราคาที่ถูกลงและต้นทุนค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงมันก็จะทำให้เราอะขายสินค้าได้ดีขึ้น แป๊บหนึ่งนะคะชาลีเธอมาตัดหน้าทำไมเนี่ยพี่กำลังของถูกลงค่ะสำหรับแม่ค้าเนี่ยถ้าเราได้ต้นทุนที่ถูกลงใช่ไหมคะทำให้เราขายสินค้าไม่แพงนะคะก็จะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นในฐานะแม่ค้าก็จะต้องเป็นพวกโบนัสถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคงจะไม่ชอบเพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะไม่มีใครมาซื้อของโอ้ยแม่ค้าเหรอคะก็ต้องเงินสดสิคะก็ต้องอยากได้เงินมาหมุนเวียนต่างๆมากมายถ้าเป็นสวัสดิการนี่คงไม่ไหวค่ะ คงต้องรอสำหรับรัฐบาล หน้าใหม่สิคะหน้าใหม่จะได้อะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะวัยรุ่นนะคะหรือว่ารัฐบาลใหม่ๆเนี่ยก็จะมีความคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆเก่าๆเนี่ยโห นั่งพักเก้าอี้ก่อนดีกว่าไหมคะ จริงๆขอตอบเป็น2อย่างได้ไหมคะกำไรเนี่ยค่ะใครๆก็อยากได้ได้เป็นเงินกำลังใจเนี่ยก็ต้องอยากได้เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยก็ต้องมีการกำลังใจใช่ป่ะถ้าไม่มีกำลังใจเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้
อยากให้ของถูกลงครับเป็น
โบนัสดีกว่า
โบนัสอ่ะโบนัสดีกว่าครับเอาสวัสดิการครับ
ใช่สวัสดิการดีกว่า
ใช่สวัสดิการครับ ขอพัฒนาหน้าใหม่ดีกว่าครับ
ของใหม่ดีกว่า ของใหม่ดีกว่า
เพราะว่า ของเก่าที่ผ่านมา มันยังไม่โอเคครับ ถ้าลองดูของใหม่ๆก็น่าจะ ไหนๆถ้ามันจะไม่ดีแล้วก็ลองดูของใหม่ดีกว่า
ตอนนี้ขอกำไรก่อนกำไรใจค่อยตามมาทีหลังได้
อ๋อค่าแรงขึ้นครับ ว่าอยากให้ค่าแรงขึ้นตอนนี้ค่าแรงมันน้อยเกินครับโบนัสหรือวันหยุดเอาเป็นวันหยุดแทนก็ได้ครับ เอาเป็นสวัสดิการครับ สวัสดิการดีกว่า เอาหน้าใหม่เลยครับเพราะหน้าเก่ามันแย่มากครับมันไม่ไหวแล้วครับตอนนี้กำลังใจดีที่สุดครับ
ของถูกลงค่ะโบนัส เงินสดค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าใหม่ๆบ้างอะค่ะเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นนะคะ กำไรค่ะ
อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศมันพัฒนามากกว่านี้
เราแค่เหมือนต้องการคนที่เป็นผู้นำ
อยากให้รัฐบาลช่วยแม่ค้าเยอะๆให้
อยากให้พัฒนาเรื่องของการเป็นอยู่ของประชาชนนะครับผม
ก็อยากให้ประเทศชาติดีขึ้นกว่านี้ค่ะเศรษฐกิจได้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ